สวัสดีค่ะทุกคนมาทานอาหารกับป้านุชนะคะทุกคนจ๋า อาหารมื้อนี้ก็อาหารผัดกะเพราหมูนะคะยั่วๆเหมือนเดิมเนาะทุกคนค่ะ เมนูยั่วๆอีกแล้วตามมาจ้าตามมาจ้า อร่อยอร่อยยั่วๆเลย ดูนะคะ ผัดกะเพราหมูใส่หน่อไม้อัดทุกคนหน่อไม้กระป๋องนะแล้วก็มีพริกสดหั่นไปด้วยแต่ไม่เผ็ดเท่าไหร่เนาะทุกคน ถ้าทำเผ็ดเดี๋ยวฝรั่งจะทานไม่ได้นะ มาจ้ามาจ้า ยั่วๆอร่อยอร่อย